คุณผู้ชมครับขยับมาดูมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายฟรีวีซ่าที่ให้แก่นักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถานเป็นการชั่วคราวตั้งแต่ 25 กันยายนที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2567 จากนโยบายนี้นะครับหลายฝ่ายก็คาดการณ์นะครับแล้วก็มีความหวังว่านโยบายนี้นั้นจะสามารถกระตุ้นให้คนจีนนั้นตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นไปติดตามรายละเอียดพร้อมกันจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมของชาวต่างชาติอันดับต้นๆในกรุงเทพก็คือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามหรือวัดโพและโซนรอบพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในช่วงนี้เต็มไปด้วยรถบัสของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวเกาหลี เวียดนาม มาเลเซีย ส่วนชาวจีนยังมีเพียงเล็กน้อย ผลจากนโยบายกระตุ้นการท่องเที่ยวด้วยการออกมาตรการวีซ่าฟรีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนและคาซัคสถาน ขณะนี้เราพบว่าเริ่มได้ผลแล้วเล็กน้อยนะครับหนึ่งในหมุดหมายสำคัญที่นักท่องเที่ยวชาวจีนจะเดินทางมาคือวัดอรุณราชวรารามครับ นอกจากการมาไหว้พระขอพร นักท่องเที่ยวชาวจีนยังชอบเช่าชุดไทย ใส่ท่องเที่ยวตามมุมสวยๆของวัดอรุณ ธุรกิจร้านเช่าชุดก็พลอยคึกคัก ขณะที่บางคนชอบนวดไทย ช่วยกระตุ้นรายได้ร้านนวดไทยวัดโพไปด้วยอานิสงส์คนจีนเที่ยวไทยส่งผลดีต่อโรงเรียนนวดไทยวัดโพที่ตอนนี้ต้องเร่งเปิดรับสมัครพนักงานนวดไทยเพิ่มขึ้น เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา หากเป็นไปตามเป้ารัฐบาลไม่น้อยกว่า 5 ล้านคนในปีนี้ ก็น่าจะมีชาวจีนมาใช้บริการเพิ่มขึ้นกว่า 50% จากปัจจุบัน
ก็คาดหวังว่าจะได้ลูกค้าชาวจีนมาสักครึ่งหนึ่งของลูกค้าเราเลยในปีนี้แหละก็สร้างความรู้ให้กับพนักงานเราเพื่อสามารถพูดภาษาจีนได้ แล้วก็ดูว่าคนจีนทั่วไปเนี่ยเขามีปัญหาอะไรบ้างที่เราเรียนรู้เพื่อจะแก้อาการให้เขาครับ
ถึงแม้ว่าช่วงนี้จำนวนนักท่องเที่ยวจีนจะยังไม่มากนัก เพราะจีนเองก็มีปัญหาเศรษฐกิจ แต่นักท่องเที่ยวจีนเคยเป็นกลุ่มที่ใช้จ่ายเงินเพื่อการท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก รัฐบาลจึงคาดหวังวีซ่าฟรี เป็นตัวปลุกมูดให้ชาวจีนเที่ยวไทย สอดคล้องกับนักท่องเที่ยวจีนคู่นี้ที่เห็นว่าวีซ่าฟรีจะช่วยกระตุ้นการตัดสินใจเดินทางมาไทยได้ เพราะการเดินทางที่สะดวกสบายมากขึ้น
我觉得会的，因为就是现在也马上就到国庆11的假期了，就大家有充足的时间，然后也想放松出来玩儿，然后对我们来说就是比较近，然后又比较特别，有异域风采的一个选择。
ส่วนกระแสข่าวการอุ้มเรียกค่าไถ่คนจีนสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนคู่นี้ไม่รู้สึกกังวล แต่อยากให้รัฐบาลไทยประชาสัมพันธ์เรื่องความปลอดภัยมากขึ้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ชาวจีนคนอื่นๆ และทั้งคู่ยังบอกด้วยว่าเมื่อกลับไปเมืองจีนแล้วจะบอกต่อเพื่อนๆให้ลองมาเที่ยวเมืองไทยสักครั้ง
就是让大家消除这方面的疑虑，因为我们两个女孩出来之前也做了将近一个月的攻略，就是也是很犹豫，家人朋友都会很担心，包括我们出来了也一直要再联络，对。然后我觉得这方面的信息还是要给到国内的人，让他们也知道，真的相信外面其实是安全的。
แม้มาตรการวีซ่าฟรีสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนอาจจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ แต่ในมุมผู้ประกอบการมองว่าเป็นเพียงระยะสั้น จึงอยากให้รัฐบาลสนับสนุนการท่องเที่ยวเชิง BCG มากกว่า Night Life และเร่งสร้างความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัยในการท่องเที่ยว ที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะยาวได้มากกว่า ประวิทย์หัวดอน อานนท์ชาว 400 ถ่ายภาพ นาวาวีอนันตภควัตทีมข่าวMONO29รายงาน